สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครวินนามสกุลคำศรี วันนี้เราจะมาอ่านสระอูหน้าที่ สามสิบสาม มาอ่านกันเลย ปู รู หู คูกระดูก ดูด กระดูก ดูดน้ำ พันผูก ลูกรัก เพาะปลูก ถูกต้อง กระดูกเหมือนเดิม ผูกเชือก นมบูด สุดคูณ ดึงดูด พูดมาก ลูกสูบ สูบผอม สุนัขขู่งู สุนัขขุดดิน หากระดูก คุณครูพูดกับนักเรียน สวัสดีครับ บ๊ายบาย